ครับสวัสดีครับผมตรัลทอนนะครับวันนี้มากับมีดทัติเค้ามีดพกใบตายเอ่อฟูลแท้งนะครับยี่ห้อ f p i QQ ของแท้นะครับผมอ่าใบตายเป็นมีดพกนะครับฟูลแท้งนะครับมีประกับด้ามเป็น g ี0ทนนะครับมีโลโก้พร้อมโลโก้รุ่นนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับกำลัง เออามาล,ลดราคานะครับเดี๋ยวจะสั่งรุ่นใหม่มาขายนะครับผมด้าม G 1เทนเล่นลายสวยนะครับผมว้าเข้าล่องนิ้วนะครับมีว้ลเข้าร่องนิ้วนะครับผมปลายด้ามมีรูให้นะครับทรงจะเป็นปลายตัดเชิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ทรงก็จะชะลูดเข้านะครับแล้วก็ปลายตัดเชิดขึ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันใกล้ๆนะครับตัดกันก่อนเลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับผมก็แค่เอามายึดไว้เฉยๆนะครับกระดาษ A4 ครึ่งเดียวนะครับเอามารัดหนังสติ๊กติดกับตัวม้วนกระดาษที่หมดแล้วนะครับจะได้ตัดง่ายๆมันจะได้ไม่ดิ้นนะครับผม โอเคมาตัดกันดูนะครับเริ่มเลยนะครับโคมกรีบเลยนะครับรุ่นนี้จริงๆรุ่นนี้มาคมอยู่แล้วนะครับแต่ทาง ทางผมเนี่ยเอามามันจะฝืดๆอยู่นหน่อยตรงตรงที่ทําสโลปคมเนี่ยนะครับผมก็เลยเอามาสบัดกับหนังอีนิดเดียวนะครับผมให้มันเนียนขึ้นนะครับเนียนขึ้นปุ๊บนิดเดียวเองก็ถูประมาณยี่สิบทีได้ั้างครับก็มันก็จะลื่นแล้วก็เงาเงาขึ้นมานะครับผมตอนนี้ตัดก็ไม่มีไม่มีฝืดแล้วนะครับลื่นเลยนะครับทนนี้ โอนยันปช่วงแรกนะครับดูช่วงบนนะครับผมใครชอบทรงนี้อยู่ก็ทักมาได้เลยนะครับมีไม่เยอะแล้วนะครับผมลดเหลือแปด้อยเก้าสิบาทส่งฟรีครับของแท้นะครับผมแต่โลโก้เดิมนะครับโลโก้ใหม่ก็จะมีมีโล่คุมวงกลมอีกทีนึงน,นะครับผมโอเคมาต่อกันที่ อันนี้รุ่นศูนย์ห้าสนะครับผมมาตัดหลอดกันต่อนะครับเริ่มเลยนะครับโอเคไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับามาต่อด้วยดูใกล้ๆนะครับผมก็ทรงเขาก็จะะลูดขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัดปลายเชิดขึ้นนะครับผมแหลมกลมตั้งแต่โคนยันปลายนะครับผม ใบเป็นสแตนเลสสตีลสี่สองศูนย์นะครับผมมีโลโก้พร้อมนะครับใบอารมณ์ประมาณสองสีนะครับก็ตรงดำๆนี่ก็จะเป็นอารมณ์ว่าลมดำมานะครับส่วนตรงเงาๆนี่ก็จะขัดขัด,ขดเงากึ่งเงานะครับเป็นสีเนื้อสแตนเลสสตีลนะครับผมด้าม G10 น็อตยึดสองตัวนะครับผมเป็นประกับนะครับเพราะเป็นใบเอ่อใบมันเนี่ยมาสุดด้ามเนี่ยเป็นฟูแทงนะครับ มาประกับปุ๊บก,ก็จะมีตัวร่องนิ้วให้สองจังหวะนะครับอ่าจังหวะช่วงบนเลยดำนึ้นไปนะครับอ่าถ้าจับอย่างนี้ก็พอดีนะครับจับอย่างนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรนะครับมันจะจับได้สองช่วงนะครับผมโอเคสวยงามนะครับผมสนใจยังไงทักมาได้นะครับก็มีจำนวนไม่เยอะแล้วนะครับผม โอเคมาดูกันต่อเรื่องซองนะครับซองก็ F I Q Q ก็เป็นซองไขรเด็กอยู่แล้วนะครับผมก็แข็งแรงทนทานครับมีคลิปติดคลิปเน็บมาให้เหมือนเดิมนะครับคลิปเน็บก็ถึง2นิ้วเลยนะครับผมถอดได้นะครับนะสำหรับหน้ากว้างเบลหรือว่าเข็มขัดสนามที่มันใหญ่นะครับผมถอดได้ถอดได้2ฝั่งเลยนะครับรับผมถ้าถ้าเล็ก ถ้าเข็มขัดหน้ากว้างเล็กอะ่ะเราก็ปรับอย่างนี้ได้นะครับเอาอันนี้เลื่อนมาก็ได้นะครับให้มันพอดีมันจะได้ไม่ดิ้นตอนเราเคลื่อนไหวนะครับผมโอเคก็กดลงมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคลิปเข้าเดือยปุ๊บก็อันนี้ก็ไปขัดไว้มันก็เลยกดไม่ออกเ,ออเทคนิคง,ง่ายๆแค่นี้เองนะครับที่ก็ทำเนี่ยพอเราเอาสลักตัวนี้ออกปุ๊บที่มันยันในร่องอยู่เนี่ยมันก็บีบได้ก็หลุดออกมาได้ พิกเป็นแนวนอนได้นะครับผมมาผมเคยทคําคลิปไว้อยู่แล้วนะครับพลิกให้เอ,อซอมมี่มันนอนตรงนี้นะครับผมแล้วก็พกหลังพกติดด้านหลังตรงเข็มขัดเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะพลิกขึ้นมานะครับผมก็ลองไปดูคลิปเก่าๆดูนะครับผมสงสัยหาไม่เจอคลิปยังไงว่าคลิปมันมีเยอะมากแล้วนะเป็นหลายร้อยคลิปแล้วนะครับถ้าหาไม่เจอไงก็ทักมาแล้วกันนะครับผมอตอนใส่นะครับ มันจะกรึบลงไปนิดนึง่งตัวเนี้ซองเนี่ยผมแก้ให้ใหม่นิดหน่อยก็คือมันจะคล็อกแกล,ก,ล,ก,ลกนะครับผมจะมีเสียงก็จะเอาเทปหนึบเนี่ยเทปเป็นฟองน้ำหนึบหนึบเนี่ยเอามาแปะไว้นะครับพอเราใส่ไปปุ๊บมันก็จะอยู่เสียงก็จะไม่มีจะมีน้อยลงนะครับเกือบเกือบจะไม่มีนะครับผมอ่าแล้วก็จะหนึบหนึบดูดดดไปนิดนึงพอเราดึงก็โป้งดันนะครับอ่าออกมามันก็มันก็โอเค จริงๆมันมาหลวมละครับนิดนึงก็ใส่เทปช่วยให้มันหนึบเทปเป็นฟองน้ำสีดำเป็นเทปกาวด้านเดียวนะครับก็แปะด้านในสองฝั่งให้มันดูดดูดหนึบหไปนะครับผมก็<ส>ถ้าเราถ้าเรากลับมาติดด้านหลังเนี่ยก็คลิปนี้ก็จะไปอยู่ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็หมุดมันตั้งขึ้นนะครับมันก็จะอยู่ทรงนี้ล้วงไปด้านหลังแล้วก็ดึงออกมาได้ สวยนะครับโอเคสนใจยังไงทักมาครับเนี่ยพอเน็บแล้วมันจะสวยมากเลยนะครับเข้ากับเข็มขัดนะครับผมทรงนี้เดี๋ยววัดใบให้ดูนิดนึงนะครับว่ายาวเท่าไหร่ใบยาวถ้าถึงน็อตตัวแรกเนี่ย5้านิ้วนะครับถ้าถึงขอบบนนี่ก็4นิ้วสองหุน ถ้าถึงตรงช่วงแถวแถวตรงโค้งวาๆนี่ก็สี่นิ้วประมาณ6กหุน7จหุนนะครับผมประมาณนี้นะครับด้ามมันยาวเกินมือนิดหน่อยก็ประมาณ4นิ้วครึ่งถ้าปลายสุดเลยก็5นิ้วนะครับมันมันพอดีมือนะครับผมโอเคก็ฝากให้ดูว่าชื่นชอบอยังไงก็ทักมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เฟซบุ๊กก็พิมพ์ตามนี้ก็ค้นหาได้เลยนะครับ ลองดูนะครับถ้าสนใจโอเคเดี๋ยวคลิปก็จะลงไว้ที่ YouTube Facebook Instagram TikTok อะไรพวกนี้นะครับผมก็ยังไงก็ทักมาได้ทุกช่องทางน,นะครับชื่นชอบไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด u ับส r i b e นะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ